สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ เช้าวันหยุดครับ วันเสาร์ เดินทางจากตลาดนัด ตลาดวรกิจ เก้ากิโลศรีราชาครับ ใช้เส้นทาง เก้ากิโลศรีราชา มุ่งหน้าไปศรีราชาครับ การจราจรตอนช่วงเช้า วันหยุด ก็ยังมีรถเยอะอยู่ครับ ถนนเส้นนี้ สองช่องจราจรสวนครับ วิ่งสวน ถ้าเป็นวันทำงาน จะหนาแน่นมากรถ ถนนเก้ากิโลเป็นย่านที่อยู่อาศัย คนอาศัยอยู่เยอะมาก การจราจรก็เลยติดขัดหนาแน่น เป็นสองช่องการจราจรวิ่งสวนครับ เลนสวน วิ่งตรงมาก็มาเจอสาม สามแยก สี่แยกครับ สี่แยกศรีราชา ก็จะมาเจอสี่แยก ตัด ตัดกับถนนสุขุมวิทครับ ถ้าออกซ้ายนี่ก็จะไปพัทยา วิ่งตรงไปก็จะเข้าไป ใจกลางศรีราชา ไปเกาะลอยครับ เลี้ยวขวาก็จะไป ศรีราชา ไปเซ็นทรัล ไปโรบินสัน ไปตลาด หนองมนครับ ขอบคุณครับ วิ่งมาจากตลาดวรกิจพลาซ่าสองครับ ถนนเก้ากิโล ตอนนี้อยู่สี่แยก สี่แยกศรีราชาครับ แยกเซนต์ปอนคอนแวนต์ครับ ศรีราชา เลี้ยวซ้ายเดินทางไปพัทยาครับ วิ่งตรงไป ไปตลาดไปเกาะลอยครับ เกาะลอยศรีราชา เลี้ยวขวานี้ก็จะไป ตลาดหนองมนครับ ไปเซ็นทรัลไปโรบินสัน ไปตลาดหนองมนครับ เลี้ยวขวา วันนี้การจราจรไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่ เพราะมันเป็นวันหยุดช่วง สิบโมงเช้าของวันเสาร์ครับ วันหยุดการจราจรก็เบาบางหน่อยนึง ถ้าเป็นวันธรรมดานี่ก็แน่นเหมือนกัน นี่ครับ เลี้ยวขวาก็จะไปตลาดหนองมนครับ ก็วิ่งตรงไปเลย ก็จะมาจะเอสี่แยกอัสสัมชัญศรีราชาครับ การจราจรช่วงวันหยุดเช้าวันเสาร์ครับ สิบโมงเช้าครับ ตอนนี้อยู่ใจกลางศรีราชาสี่แยกอัสสัมชัญครับ มุ่งหน้าไปตลาดหนองมนครับ อากาศวันนี้ครึ้มฟ้าฝน ฟ้ายังไม่เปิดตั้งแต่เช้าแล้ว การจราจรยังยังไม่หนาแน่นเท่าไหร่ยังเดินยังวิ่งคล่องอยู่ ช่วงเก้าโมงกว่ายังไม่สิบโมงเท่าไหร่ห้างยังไม่เปิดก็เลยยังการการจราจรยังไม่เยอะเท่าไหร่รถยังไม่ออกมาเยอะ ถ้าช่วงสิบโมงสิบเอ็ดโมงไปแล้วนี่รถจะเริ่มเยอะ คนก็จะเริ่มออกมาเที่ยวแล้วห้างก็เปิดแล้ว ตอนนี้ห้างยังไม่เปิดก็เลย ถนนยังโล่งๆอยู่ ออกจากแยกอัสสัมชัญเราก็จะวิ่งตรงไปเลยครับ ก็จะผ่านหน้าห้างโรบินสัน ผ่านสภ.ศรีราชาครับอยู่ซ้ายมือ แล้วก็มาเจออยู่แยก นี้สี่แยกวัดวังหินครับ ศรีราชามีสี่แยกค่อนข้างเยอะ วิ่งตรงไปไปตลาดหนองมนไปชลบุรีไปบางแสนครับ ถนนโล่งมากวันนี้เป็นวันหยุดเช้าวันเสาร์ครับ บรรยากาศช่วงวันหยุด หยุดต่อเนื่องหลายวัน หยุดต่อเนื่องสามวัน ปลายเดือนตุลาคมครับ มีวันหยุดต่อเนื่องหลายวันเยอะ สี่แยกวัดวังหินครับ ด้านซ้ายมือนี่ก็จะเข้าไปเกาะลอยศรีราชา ตรงไปก็จะไปตลาดหนองมนครับ ไปชลบุรีไปตลาดหนองมนไปบางแสนวิ่งตรงไป วันนี้โชคดีมาก เจอทุกไฟแดง เจอแดงทุกทุกแดง <laughs> อันนี้แยกวังหิน ต่อไปก็จะเป็นแยกเซ็นทรัลครับ ก็จะเจอไฟแดงอีกแล้ว ไฟแดงดอ <laughs> ไฟแดงรอด้านหน้าแล้วนี่ ก็จะเป็นสพอที่ทำการศรีราชาอยู่ซ้ายมือครับ จากสี่แยกวังหินก็จะมาจ้าเอแยก สามแยกเซ็นทรัลศรีราชาครับ ตอนนี้ห้างยังไม่เปิด รถยังไม่เยอะเท่าไหร่ แยกเซ็นทรัลศรีราชาครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไปตลาดน้ำ ไปเกาะลอย ไปตลาดเกาะลอย เที่ยวเกาะลอย ซ้ายมือ โรงพยาบาลสมิติเวช ศรีราชาครับ สามแยกเซ็นทรัลศรีราชา ซ้ายมือจะเป็นเซ็นทรัลศรีราชา ด้านขวามือก็จะเป็นโรงเรียนดาราสมุทรศรีราชาครับ สามแยก ออกจากเซ็นทรัลศรีราชาเราก็จะวิ่งตรงไปครับ ทีนี้ก็จะไป ไปสามแยก บางพระครับ การจราจรช่วงวันหยุดครับ วันนี้วันเสาร์ ก็จะวิ่งรถสบายหน่อย รถโล่งๆ สบายๆ สภาพการจราจรช่วงเช้าวันเสาร์ครับ ก็จะมาสามแยกบางพระครับ แยกนี้การจราจรช่วงเย็นจะหนาแน่นมาก โชคดีมากวันนี้เจอไฟแดงทุกช็อต